สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องมอมอเบลลี่คลิปนี้เราก็มาดูบรรยากาศของเพียวบิ๋มกับการอยู่ร่วมกับเพื่อนๆในทีมซาริเย่เพื่อที่จะเตรียมลุยลีกตุรเคียถ้วยแรกในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง และ ยี่สิบสาม นี้นะครับ ซึ่งก็น่าจะมีการถ่ายโปสเตอร์หรือว่าเป็น วี ที อาร์ โปรโมทของทีมซาริเย่ครับ งานนี้สาวๆทุกคนก็ได้มาเจอกันนะครับ เจอกันวันแรกก็น่ารักกันมากๆเลยครับ อย่างลีลาก็มีการถ่ายภาพกับเพียวบิ๋มอย่างน่ารัก เพียวบิ๋มมีการจุ๊บเบาๆลีลาเลยนะครับ แล้วเพียวบิ๋มก็ได้มีการถ่ายภาพกับคิมเบอรี่ซึ่งเป็นนักกีฬาต่างชาติบีหลัง ซึ่งเป็นนักกีฬาต่างชาติด้วยกันนะครับ เจอกันครั้งแรกก็น่ารักกันมากๆเลยครับ รวมทั้งถ่ายภาพกับเพื่อนๆร่วมทีมคนอื่นๆ ซึ่งสาวๆของเราแน่นอนว่าฤดูกาลที่แล้วก็ได้เล่นด้วยกันนะครับ แล้วมาฤดูกาลนี้ก็ได้เล่นด้วยกันอีก งานนี้ก็คงจะหายคิดถึงกันแล้วนะรอเชียร์เพียวบิ๋มในสโมสรซาริเย่วันที่ ยี่สิบเอ็ด นี้ได้เลยครับ